สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน เอ็น บี ที พบกันเป็นประจำกับช่องทาง เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสาน กฎหมายเลข สิบเอ็ด ในระบบทีวีดิจิทัล หรือสามารถรับชมผ่านทาง Facebook Fanpage เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสานค่ะ คุณผู้ชมคะ หมอลำถือเป็นศิลปะวัฒนธรรมของชาวอีสาน ที่สามารถผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยได้ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเรารับชมถึงการเสวนาเชิงวิชาการในหัวข้อหมอลำพื้นบ้านจากมรดกอีสานสู่สากล และในวันนี้นะคะ อาอายจะพาคุณผู้ชมมารับชมในหัวข้อโอกาสและการท้าทายของหมอลำอีสานในยุคหมอลำฟีเวอร์ อีสานฟีเวอร์ กับการยกระดับหมอลำสู่ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ โดยศิลปินแห่งชาติ ศิลปินหมอลำ ผู้ประกอบการหมอลำ นักวิชาการ นักสร้างสรรค์ และสื่อสารมวลชน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
เราจะให้คุณพ่อปอฉลาดน้อยนะครับศิลปินแห่งชาติอีกท่านหนึ่งได้เล่าให้ฟังถึงถึงบทบาทของหมอลำกับวิถีอีสานเราเชิญครับคุณพ่อครับ
ครับขอบคุณผู้ดำเนินรายการครับขอบคุณ ประธานสภาวัฒนธรรมผมสิเข้าประเด็นโลเดอร์เฮามีหีดแต่ละหีดแต่ละหีดมันเป็นบุญบุญมัดปีมัดศาสตร์คือถ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเขาบอก พวกเฮาอยู่ในหีดสิบสองข้องสิบสี่นี่ เป็นบุญมัดปีมัดเดือนบ้านเฮา ล่ำมัดปีมัดเดือนบ่มีมีหีดเดียวได้สิที่ล่ำบ่ได้ หีดเดือนอ้ายเดือนเดือนหนึ่งนี่ล่ะหีดเข้ากรรมนี่ บ่มีหมอลำงั้นเลย หีดเขากรรมนี่สิ กรรมพิธีทางสงฆ์อย่างเดียวนะครับ สงฆ์ผิดวินัยก็ไปปริวาสกรรมไปจำศีลภาวนาต่อไปเป็นหีด ที่สองที่สามเดือนอาเดือนยี่เดือนสี่เดือนอย่างมีหีดหมด แถมยังมีอีกยังขึ้นบ้านไม่ใส่เฮียนงามเนี่ยก็เอาไปล่ำอีกอยากขอขอบคุณหีดมีแค่นั้นพวกเขานี่เสื่อในบุญคุณของพระพุทธศาสนา พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นเว้า คันพระว่าเอาผู้นั้นเด้อไปล่ำเอาขนาดนี้เด้อไปล่ำว่าซั่นจ้างน้ำกันเมื่อบ้านโลดแล้วก็ขอฝากหมอลำเฮาให้อยู่ในกรอบประเพณีของพวกเฮารักษาวัฒนธรรมประเพณีให้รักษามันได้เป็นตัวอย่างเสียพระได้ยังบ่ได้ยังมาเสียหมอลำอีกสิดึงไปทางบ่แม่นก็ได้สิดึงไปทางซัวก็ได้สิดึงไปทางถือก็ได้มีฉะนั้นเฮ็ดให้มันถือเบิ่งกาลเทศะลำมองใดควรลำมองมองใดบ่ควรลำขอฝากไว้กับลูกกับหลานกับพี่กับน้อง
ขอบคุณ พ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริมนะครับท่านพูดได้ สั้นแต่ว่ากระชับได้ใจความแทบทุกประโยคเลยครับโดยเฉพาะคุณค่าที่เกิดจากกลอนลำซึ่งได้ถ่ายทอดได้สร้างสังคม ของพวกเราให้ดำรงอยู่เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ที่น่าสนใจมากครับตอนนี้มาที่คุณแม่ชวาลานะครับคุณแม่อยู่กับวงมานานผมเพิ่งเพิ่งได้ทราบบางอย่างที่คุณแม่ได้ก่อตั้งกันมาตั้งแต่แต่คุณพ่ออินตาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับแม่ครับว่ามาตั้งแต่นู้นนะครับจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยดำรงอยู่มาได้อย่างไรแล้วมัน
ถ้าเราจะไม่นานมากนะคะ
ส่งผลอะไรกับอีสานบ้านเราครับเชิญเลยครับ
จากพื้นดินล้มลุกคลุกคลาน แต่ก่อนนุ่งผ้าสินธรรมดาพับปั๊บมาให้เป็นหนานางให้มันเป็นชุดไทยว่าซั่น นุ่งน้ำแม่พระราชินีเพิ่นนุ่งชุดไทยของเฮาตัดบ่ได้บ่มีสร้างตัดตัดบ่ท่านเป็นกะนุ่งมาปลายมานี่ปั๊บพับมานี่ เป็นหนานางสองจีบ กะสายรัดรัดเข้าไปผ่ามาเบี้ยงปั๊บแล้วก็ออกไปล่ำ เปิดฉากกลางผ้าขาวขึ้นกับเปิดฉากไฟสองดวงอ่อนตอนใส่ซ้ำนั่นปานนั้นผู้ฟังหอดแจ้งคอรอบ่ลุกไปใส่หรือมันบ่มีรถล่ะเขาไปบ่ได้ก็บอกว่าเถอะ <laughs> สมือมันมีรถขนกันหนี คันฮอดหาทุ่มประกาศเลขทะเบียนเท่านั้นเท่านี้เอารถออกเด้อฉันสิกลับบ้านซุมือนี่มันเป็นจังซั่นคันบ่ดีหรือเอาคนไว้บ่อยู่แต่ก่อนนี่ตายค่าหน้าเวทีฮอดแจ้งขวดมองเหี่ยวพี่น้อง บ่ลุกไปไสนั่นล่ะคือหมอลำต่อมากะจากสิบคนมาเป็นสิบห้าจากสิบห้ามาเป็นยี่สิบจากยี่สิบมาเป็นสามสิบจากสามสิบขึ้นมาเป็นห้าสิบฮอดห้าสิบต้องได้เฮ็ดเวทีบัดนี้ไปลำเวทีวัดมันบ่เบิดสนมนารีออกมากับบ่มีบอนสีนางมันหลายแดนเซอร์มาเต้นก็ได้เสียสามคนสี่คน มันก็หลายขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้นพอหลายขึ้นแล้วเวทีวัดบ่ต้องการเอาเวทีจากของไปวัดก็เลยเป็นเวทีได้พังได้มางคือหลวงพ่อเพิ่นว่านั่นล่ะหมอลำก็ไปตั้งของไผมันขึ้นมาเองแล้วบัดนี้เจ้าที่ก็แปลกได้พี่น้องทุกคนฟังไว้เด้อ วัดบางวัดเพิ่นมีเจ้าที่แห้ง เจ้าที่แห้งเจ้าที่ก็คือคนนี่ล่ะคนผู้จังหนึ่งใจดำอำมหิต สร้างลูกสร้างหลานเครียดคนแย่หน้ายับหน้าหน่อยๆเนี่ยก็บ่ได้พิษกันสิขากันตาย เจ้าที่ก็คือคนนี่ล่ะตายไปแล้วบ่ได้เกิด เฮาไปหอดเฮาลืมปักถูก ลืมบอกเพราะว่าเด็กน้อยเขาไปหอดก่อน ล่มกับบ่มีล่มหยังมากมายดอกอีกอย่างหนึ่งแม่ครัวไปปะทะ กับแม่ครัววัดเพิ่น แม่ครัวมาใหม่เท่ากับว่า มันมีมารลองใจของแกนั่นแหละ แกก็เชิบเชิบเชิบไปแล้วว่าเจ้าของเป็นแม่ครัว ไปถามเอาอาหารการกินน้ำเพิ่นเพิ่นก็ว่าหลวงพ่อท่านเอาเงินให้พวกฉันเพิ่นก็ไปวืดวืดเพื่อผ่าหายให้ข้าเจ้า บัดนี้มันผิดใจหลวงพ่อผิดเจ้าที เวทีก็เลยลุม ก็เลยหูจักว่าโอ้ เจ้าทีนี่ เขาต้องไปเนาะเจงผีเถ่าเจงเจ้ายืนบางคนไปเหี่ยวจากจากเลาะธาตุ ธาตุที่ผีว่าเป็นก้าวมันก็ย่านคนมันก็หนีถ้าธาตุเจ๊งๆนี่มันนำเลย นำหอดบ้านหมอลำผู้เด ไปเหี่ยวจากจากบ่บอกบ่ได้เด้ อันนี้ก็สิขอสรุปเพราะว่าคันเว้าไปหลายมันยาวอันฝากพี่น้องให้ฟังไว้ว่าจุดธูปบอกเจ้าที่ทุกหมองเด้อ มันจังสิบ่มีเรื่องกับไปจะไปเหี่ยวรอต้นโพกับเหี่ยวรอธาตุขอฝากไว้กับพระกับเจ้ากับไปบอกเพิ่นก่อนจังค่อยขึ้นลำผู้ลางคนว่าเจ้าของกักบ่ไปบอกเจ้าอาวาสบ่ไปกราบเพิ่นเสยเพิ่นกว่าทาใหญ่อันนี้ขอฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจเด้อค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยเนาะ แม่สุดยอดครับเสียดายนะครับเนาะเวลาไหมเวลาหน่อยให้เนาะท่านประธานคือจัดเวลาหน่อยแท้ คือบ่ออกจากสองมือสองคืนซะ แต่ละคนนี่ส่วนสีเสื้อนมาได้เด้ครับนี่นะ ศิลปินระดับชาติไหมครับ เอาอีกท่านหนึ่งตอนนี้แนะนำตัวท่านก่อนนะครับ ที่ขึ้นมาที่ยังสวยงามอยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับท่านเป็นศิลปินแห่งชาติเป็นความภาคภูมิใจคนล่าสุดของพวกเราชาวจังหวัดขอนแก่นชาวมหาสารคามและชาวอีสานคุณแม่ดอกเตอร์ราตรีศรีวิไลครับ ครับแต่ว่าเสียงเราบอกรุ่นมูได้พอเรามาที่หลังมูครับเสียให้เอาเอาบอกรุ่นมูตัวน้อยเรามาหลังมูไหมดอกเตอร์แจ็ค ให้เราก่อนติเออ ให้แม่บอกก่อนพะนะ
มันมีอุปสรรคด้านการแสดงหมอลำหมอลำกรก็ที่สุดแล้วเริ่มต้นจาก ลำพื้นลำกรหมอลำกรก็ที่สุดยุคใหญ่ที่สุดก็คือหมอลำกลอนค่ะ นานครองแชมป์อีสานมานานแต่มาถึงยุคของเรามาถึงยุคของรุ่นน้องๆลูกๆลงไป จะเกิดซบเซาขึ้นเพราะว่าเราสู้อิทธิพลอื่นไม่ได้อิทธิพลอื่นก็คือสิ่งที่ การแสดงสนุกสนานเช่นดิสโก้เทคเช่นหมอลำเรื่องใหญ่ๆมีอะไรต่างๆเช่นหนังจอใหญ่จอยักษ์อันนั้นเขาจะอยู่รอดหมอลำวงเล็กก็หยุดหมอลำแบกภาษา น้ำถงน้ำทาก็บ่รอดเพราะว่ามันเป็นยุคเป็นค่านิยมของคนยุคใหม่คือ มันเป็นยุคไฮเทค แล้วก็มันเป็นยุคก็ไม่รู้ล่ะเวลาเราไปแสดงนี่ตอนแรกก็ลำก่อนธรรมดาเขาก็ลำของฮาเมลตีลำก่อนธรรมดามาจากอายุสิบสี่ปีถึง เท่าไหร่ละพ่อสอศูนย์เก้าหอดพ่อสอยิบเก้าค่ะ ประมาณนี้ยี่สิบปีล่ำไปล่ำมากกับพยายามนำผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เพิ่นเก่งอยู่แต่มันก็ยังไม่ทันไม่ทันเพราะอะไรเราไม่ได้สรุปตัวเองเราสรุปที่ องค์ประกอบของผู้ชมค่ะจ้างหน่อยลง ไปล่ำใส่กับเขาล่ำอยู่ดีๆกับนี้ไปเต้นเทคนี้ไปเบื้องหนังจอใหญ่นี้นี้ไปดูอย่างอื่นอิทธิพลอื่นที่เขา ที่เขาทันสมัยที่เขาเจริญที่เขาตามยุคตามสมัยตามเทคโนโลยีแต่พวกเราก็ อยากจะตามแต่ไม่รู้ช่องทางก็เลยไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เฮ็ดจังไดหมอลำยุคเมลตีกับลงไปหารุ่นหน่อยเนี่ยมันจะตายมันจะจมน้ำตาย เงือบเงือบแล้วขั้นเป็นป่าก็เลยอ้าว <coughs> ตั้งหลักผู้หลักผู้ใหญ่ก็ว่าประยุกต์ได้ แต่อยู่ในเกราะของรากเหง้าของวัฒนธรรมแม่ละตีก็จำคนนี้ก็ไปเฮ็ดค่ะ เริ่มจากเอากลองชุดมาใส่หมอลำกรเริ่มจากเอาเบสเอาพินมาใส่ที่แรกก็มีตั้งแต่กลองโทนสองหน้าฉาบฉิงมีนั่งล่ำคือหางเครื่องเวทีก็เหมือนคุณป้านั่นแหละเวทีหมอลำหมู่ก็แค่นั้นแหละเวทีหมอลำกรอย่าเท่าไหร่ ประมาณสี่เท่าของโต๊ะบางแกกันนี่แหละค่ะ ก็มีค่ะ ว่ากลัวข้างละสองเมตร สองเมตรคูณสองเมตรชิดเบิ้งค่ะหมอลำสองคน หมอแคนผู้หนึ่งแล้วก็อยู่อย่างนั้นค่ะสามทุ่มยันสว่าง พอมันจะไม่รอดเราก็เลยมีไอเดียมีความคิดว่าเฮ็ดจังใดเนาะคอยสิ ดึงหมอลำให้อยู่รอด พอปรึกษาผู้ใหญ่ปุ๊บผู้ใหญ่ก็ให้ช่องทางว่าทำเถอะแต่อย่าทิ้งรากเหง้า เพราะว่าเมลตีนี่พยายามนำหมอลำผู้ใหญ่เพิ่น นักวิชาการก็ ก็ไปถามบ่บ่ถามนี่นักวิชาการเขาเฮ็ดบ่ถือเพิ่นก็ตักเข้าคือกันนี่ ก็เลยบอกวิชาการนักวิชาการว่าจะทำแล้วนะ ไม่ทำเราจะอยู่ไม่รอดก็เลยเอาดนตรีเข้ามาผสมผสานเผอิญว่าเมลตีสอนลูกศิษย์ตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่นี้จากพ่อจากแม่มาก็สอน ลูกศิษย์ไม่หลายไปนั่งฟังลำมันก็ไปนั่งเหงานอนผู้ชายก็ตามผู้หญิงก็อย่าเพราะนั่งเหงานอนเลยหาเบียกให้เขาเฮ็ดกันเลยตีกลองทนบ้างตีกลองทนบ้างตีฉาบตีชิง ผู้ใดเฮ็ดยังเป็นก็เฮ็ดผู้เป็นหมอลำผู้หญิงก็ไปนั่งเฝ้าก็ให้เต้น บ่บ่ได้เอิ้นหางเครื่องตะกี้แรกๆอีหลีเอิ้นนั่งลำนั่งลำประกอบหมอลำก่อน ก็เฮ็ดกันอยู่สั่นละเอ้าหันหน่อยๆก็เต้นเต้นหน้าก็ได้เต้นหลังก็ได้เราเรายังไม่มีระเบียบต่อมารู้สึกว่าค่านิยมของคนชมเขามีมาเองเราไม่ได้เรียกตัวเองว่าเอ้าคือมวนแท้ตั้งแต่กี้คือมีแต่แค้นหมอลำมันนี่คือมีหลายอันหลายแนวแท้มีวัยรุ่นมาเต้นมาตีกลองมาฟ้อนมาเต้นเป็นนางลำเอาไปเอามาเอาคือสิ่งดีแท้ไหมแล้วตีเราก็แปลกนะว่าเราขึ้นป้ายหมอลำกลอนประยุกต์ซุ่มมาเต้นนะฮะเอาคือสิ่งดีแท้ผู้เฒ่าก็ค่อยอย่าบอกให้สังเกตนะครับโปรดสังเกตว่าแต่ก่อนมีแต่คนแก่นั่งฟังหมอลำกลอนคนหนุ่มเขามาในสีบ้ากันเลยคันมันผู้สาวก็บ่ได้ผัวน้ำเขาล่ะแม่นผู้บ่าวกับบ่ได้เมียน้ำเขาหรอกเพราะว่ามันเชยการที่ฟังหมอลำกลอนยุคนั้นนะคะยุคแม่ลาตีอ่ามูเจ้าว่าตุข่อยเชยเสียเหตุอย่างไรพยายามพยายามปรับปรับไปปรับมาคนหน้าหัน ตอนแรกฟ้อนหน่อยๆค่ะผู้เฒ่าให้ สูจะมาฟ้อนหน้ากูมันไงนี่บัดนี้เอาไปมาคนหนุ่มเข้ามาหลายค่ะ พอคนหนุ่มเข้ามาหลายปั๊บทำให้คนแก่ถอยออกไปดูห่างๆดูลูกดูหลานเขาก็บอกอ๋อคือสิ่งดีแท้คือสิ่งดีแท้มีวงนี่แหละมีดนตรีรู้สึกทันสมัยก็เลยอันนี้คือความเป็นมาของการประยุกต์หมอลำค่ะเพราะฉะนั้นแม่ละตีก็ให้ข้อมูลเท่านี้ก่อนค่ะ
ครับแม่ขออนุญาตสรุปครับนะครับ ครับ ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณคุณแม่ดรราตรีวงศ์สิทธิพรนะครับแม่ราตรีศรีวิไลครับตำนานของหมอลำซิ่งบ้านเรานะครับ ฟังหมอลำแล้วมาฟังหมอแคนก่อนเนาะก่อนสิไปหานักวิชาการลัดคิวมาทั้งหมอแคนว่า เพิ่นมีความในใจจังใดครับในการเป็นหมอแคนในการสร้างสรรค์งานศิลปะที่เรียกว่าหมอลำให้พวกเราได้ฟังกันแบบสรุปครับเชิญครับหมอแคนอ้นครับ
หนึ่งสิ่งที่หมอแคนต้องมีนะครับคือ การเป่าหรือการบรรเลงในเชิงอนุรักษ์ซะก่อน นะครับคือแม่บทแคน นะครับเราต้องมาฝึกมาเป่าจนว่ามันเต็มมันอิ่ม นะครับให้ความละเมียดละไมหูจักลูก ตุ้มเติ้นลูกไอ้หยอดนะครับ ทุกอย่างนะครับเทคนิคในการเป่าแคนเราต้องมาเรียนรู้ นะครับถึงเป็น แม่บทนะครับให้ครบทุกบททุกลาย นะครับนี่คือการสืบทอด และก็อนุรักษ์ในตัว สิ่งต่อมาครับนอกจากการบรรเลงแคนซื่อๆแล้วก็คือการเป่าแคนประกอบหมอลำ ผมเชื่อว่า ถ้าเสียงแคนเอาแต่เสียงแคนหมอลำไปแต่หมอลำมันก็ยังบ่หันได้สอดคล้องบ่หันได้ตุ้มเติ้นกันดอกนะครับมันบ่ได้มันบ่ไปนำกันนะครับจากที่เรียนรู้มากับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผมได้มีโอกาสเป่าแคนตั้งแต่อีพ่อเคนดาเหล่า นะครับเป็นหมอแคนให้เพิ่นนะครับ ช่วงแรกๆก็ เขาเอิ้นว่ามันเป่าบ่เข้าเพิ่นจักเทื่อนะครับเป่าใส่เทปนี่ก็เป่าอยู่เป่าเข้าแต่ไปเป่าอีหลีเป่าบ่เข้ารู้สึก รู้สึกเอ่อเขาเอิ้นว่า มันรำคาญเจ้าของนะครับเฮ็ดจังได๋ก็บ่เข้าจนมื้อนึงจนมาเข้าใจในศาสตร์ ของหมอลำ ผมก็เลยมาศึกษาเรื่องของกลอนลำนำบัดนี้ครับการเพิ่นลำลองหรือว่าลำทางสั่นหรือว่าลำทางเตยผมก็มานั่งสังเกตนะครับจนมื้อนึงนะครับได้เข้าใจถึงการบรรเลงแคนคือต้องเข้าใจในสำเนียงของกลอนลำเข้าใจท่วงทำนองของกลอนลำถึงเฮ็ดให้การเป่าแคนนี่ มันสิสมบูรณ์แบบ นะครับเฮ็ดให้กลมกล่อม ไปนำกันลุ่มอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มอุ้มอย่างประมาณนี้นอกจากการเป่าแคน ประกอบหมอลำแล้ว นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับคือการชู่ชู่หมอลำนะครับมองใดควรสิโดดเด่นนะครับมองใดควรสิให้หมอลำเพิ่นลำแบบ เพื่อนว่าเป็นการสาธยายให้ให้ให้ชัดถ้อยชัดคำหมอแคนก็ต้องมีการเพื่อนว่า dynamic นะครับต้องสอบมองใดสิแคนเด่นมองใดให้ลำเด่นนะครับตรงนี้ก็สำคัญ วันนี้ นอกจากการอนุรักษ์การบรรเลงแคนการเป่าแคนประกอบหมอลำแล้วนะครับวันนี้คือการสร้างสรรค์นอกจากเขามีเสียงแคนแล้วนะครับผมคนรุ่นใหม่ก็เลยคิดว่าโอ้เฮาเรียนรู้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาแล้วเฮาสิต่อยอดจังใด นะครับอยากเฮ็ดอีหยังที่ใหม่ๆสิท้าทายมีการไปปรึกษาพ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อแม่เฮ็ดจังซี่ได้บ่เออลองเฮ็ดเบิ่งหามันดีหันบ่ดีกะจงอันบอกลูกแน่จังซี่นะครับก็เลยได้เกิดการทดลองนะครับ เอาเสียงแคนนี่ไปผสมผสานกับดนตรีสากล โดยให้ดนตรีสากลเขาเรียกว่าเป็นสะพานให้ ดนตรีอีสานเฮาเข้าไปอยู่ในบทเพลงนั้นแล้วก็จนมาฮอดทุกมื้อนี้ นะครับว่าว่าสิเป็นดนตรีอีสานร่วมสมัยดนตรีอีสานที่เข้าไปอยู่ในวงออเคสตราก็มีทุกมื้อนี่เสียงแคนเข้าไปอยู่ในบทเพลงอินดี้หรือว่าบทเพลงตั้งแต่อดีตปัจจุบันนะครับทุกมื้อนี่เพลงใดเปิดขึ้นมามีแต่เสียงแคน นะครับเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของคนอีสานเพราะว่าคนอีสานได้ยินเสียงแคนแล้วมันค่อย นะครับท้ายที่สุดนี่นะครับเสียงแคนบ่แม่นแค่การสร้างสรรค์ซื่อๆเสียงแคนยังเอามาทดลองได้เป่าแคนในเชิงทดลองจังไดวะติครับ ก็คือการเป่าเป่า ถางทางไปเขาเรียกว่าเป่าทดลองคือวิทยาศาสตร์นี่ครับเปรียบง่ายๆเขาเจ้าก็จะมีสารนั่นสารนี่หยอดใส่กันแตกใส่แน่ก็มี บางเทื่อก็เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมาสิ่งมหัศจรรย์ก็มีนะครับเสียงแคนเฮาคือกันครับเฮากับเป่า เอาเอื้อนว่าเอาภูมิความรู้ที่รับจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาบวกกับความเป็นสมัยใหม่เอามาเป่าวนใส่กันเบิงนะครับเอามาทดลองเบิงสิ่งใดมันดีเฮาก็เก็บไว้บันทึกไว้สิ่งใดบ่ดีก็พัฒนาต่อนี่คือการเปิดใจในการที่จะก้าวสู่จุดสากลครับจากรากสู่โลกขอบคุณหลายๆครับ
ครับ สุดยอดครับ ฟังพี่อ้นพูดแล้วผมรู้สึกมองเห็นทางว่าตั้งแต่อดีตของความเป็นแคนที่มีการสืบสานมีการอนุรักษ์จนมาถึงการพัฒนาการต่อยอดของความเป็นแคน นี่แหละสิ่งที่กำลังจะตอบโจทย์เรื่องของการเป็นมรดกอีสานสู่สากล สิ่งที่เป็นนวัตกรรมเป็นอินโนเวชันใหม่ๆที่จะเกิดจากการการสร้างสรรค์ที่พี่อ้นพูดเสียดายเวลามีจำกัดนะครับแต่เห็นภาพชัดเลยเมื่อกี้ขอบคุณแทนพวกเราชาวอีสานทุกคนนะครับมาฟังในส่วนวิชาการบ้างครับตอนนี้อีกสองท่านขออนุญาตท่านผอ.ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมอาจารย์วรศักดิ์ก่อนนะครับได้กรุณาเล่าให้เราฟังครับว่าเราจะไปอินเตอร์ได้ยังไงบ้างเชิญท่านครับ
ในส่วนของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่มีส่วนสำคัญนะครับที่จะมีภารกิจในการส่งเสริมนะครับในการทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมที่มีทุนทางวัฒนธรรมเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับโดยมีศูนย์ศิลปวัฒนธรรมนะครับเป็นหน่วยงานหลักในการที่จะขับเคลื่อนงานด้านศิลปวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับผมขอเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังคร่าวๆนะครับในส่วนของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็จะสรุปว่ามีทั้งหมด สี่ห้า ด้านนะครับในการที่เราได้ดำเนินการอยู่ในตอนนี้นะครับนั่นก็คือด้านแรกก็คือด้านการบริการวิชาการนะครับในด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับในส่วนของมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะครับก็โดย วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นนะครับเมื่อปีที่ผ่านมาก็ได้ดำเนินการทำวิจัยนะครับโดยการนำของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศิริศักดิ์เหล่าจันขามแล้วก็ทีมงานของท่านนะครับยังได้ไปทำวิจัยนะครับในเรื่องของผลักดันหมอลำซอฟต์พาวเวอร์พัฒนาเศรษฐกิจอีสานนะครับก็ทำให้มีการปรับเปลี่ยนให้มีการ กระตุ้นนะครับให้คนในสังคมได้รับทราบว่าในสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงนะครับในยุคสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานั้นนะครับหมอลำมีผลกระทบอย่างไรบ้างแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของการพัฒนา หมอลำให้มีความ ก้าวหน้าแล้วก็มีการความพร้อมในการที่จะสู้ในส่วนของโควิดสถานการณ์ที่กำลังเกิดประเด็นปัญหาเมื่อสองปีที่ผ่านมานั้นมีการแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างไรซึ่งในมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศิริศักดิ์เหล่าจันทร์ขำและทีมงานของท่านท่านก็ได้ทำการวิจัยแล้วก็นำเสนอตีแผ่ไปให้สังคมได้รับทราบนะครับว่าในส่วนของหมอลำของเรานั้นนะครับสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดแล้วก็สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจต่อสังคมและประเทศชาติได้อย่างไรนะครับนี่ก็เป็นในด้านของการบริการวิชาการของมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับในส่วนของเรายังมีการสร้างเครือข่ายด้านศิลปะการแสดงหมอลำนะครับโดยเราได้มีการจัดตั้งชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอนนะครับที่จะมีการจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนมาถึงทุกวันนี้นะครับเราก็ได้มีกิจกรรมร่วมกันในส่วนของภาคีเครือข่ายของชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอนและในโอกาสที่จะถึงข้างหน้านี้นะครับเรายังจะมีการจัดตั้งเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือชมรมหมอลำกลอนประยุกต์นะครับซึ่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราก็จะไม่มองข้ามนะครับในส่วนของทั้งหมอลำเรื่องและก็หมอลำกลอนนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราได้เห็นคุณค่าและให้ความสำคัญกับหมอลำเป็นอย่างยิ่งนะครับและอีกด้านหนึ่งนะครับเราได้มีการจัดกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินผู้มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรมและนั่นก็คือรางวัลศิลปินมรดกอีสานและผู้มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรมสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราจัดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และจนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับเราก็ยังยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินหมอลำพื้นบ้านของเราให้ได้รับโอกาสให้ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าของมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราแห่งนี้นะครับและนอกจากนั้นนะครับงานบุญประเพณีต่างๆที่เราได้จัดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราไม่ว่าจะเป็นงาน กฐินนะครับหรืองานในส่วนของงานลอยกระทงนะครับซึ่งในปีนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับจากทาง คณะหมอลำของ คุณแม่ชวลาหันสุรินะครับต้องกราบขอบคุณคุณแม่นะครับคณะรัตนศิลป์อินตาทยราชนะครับได้มาร่วมแสดงกับทางมหาลัยขอนแก่นและคณะศิลปินภูไทยนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับในกิจกรรมงานวันสงกรานต์หรือตรุษสงกรานต์งานบุญประเพณีที่สำคัญของเรานะครับเรายังได้รับเกียรติจากทางสมาคมหมอลำจังหวัดขอนแก่นโดยการนำของคุณแม่หมอลำดรราตรีศรีวิไลนะครับก็ได้นำเอาศิลปินหมอลำมาร่วมแสดงมาร่วมในการที่จะอนุรักษ์เผยแพร่ในส่วนของกิจกรรมของมหาลัยขอนแก่นนะครับโดย ต่อเนื่องกันอย่าง ไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะครับซึ่งกิจกรรมความผูกพันระหว่างมหาลัยขอนแก่นกับคณะหมอลำไม่ว่าจะเป็นหมอลำกลอนก็ดีหรือหมอลำเรื่องต่อกลอนนะครับเราจะควบคู่กันไปนะครับแล้วเราก็ยังมีกิจกรรมที่จะสานสัมพันธ์และส่งเสริมในร่วมกิจกรรมในด้านของวิชาการด้วยแล้วก็หลากหลายมิติทางวัฒนธรรมที่จะร่วมกันนะครับสรุปก็คือว่าในส่วนของมหาลัยขอนแก่นนะครับก็จะร่วมอนุรักษ์นะครับสืบสานบูรณาการส่งเสริมเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้กับกลุ่มศิลปินหมอลำของเราให้มีความ เชื่อมั่นได้เลยนะครับว่ามหาลัยขอนแก่นของเรายังรักแล้วก็ยังหวงแหนแล้วก็ยังคงรักษามาตรฐานแล้วก็ยังคงให้ความสำคัญกับหมอลำของเราเพื่อให้นำไปสู่ระดับชาติและระดับประเทศต่อไปครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับ ฟังแล้วปลื้มใจแทนลูกหลานของเรานะครับทั้งสืบสานทั้งอนุรักษ์ทั้งพัฒนาในเชิงประจักษ์เราได้เห็นล่าสุดนะครับในงาน วันลอยกระทงบุญสมมาพญานาคที่ผ่านมายิ่งใหญ่แค่ไหนก็เป็นที่โจษจันในหมู่ของโซเชียลต่างๆในกระแสของสังคมขอบคุณท่านผอ.ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมอาจารย์วรศักดิ์วรยศครับปิดท้ายด้วยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมนูศักดิ์ดรแจ็คแฟนลำเพลินกรุณาสรุปสั้นๆให้พวกเราได้ได้เห็นภาพรวมในทางวิชาการที่ท่านกำลังผลักดันอยู่ครับเชิญครับ
เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆมาทางด้านศิลปะการแสดงหมอลำนะครับ บ่ว่าจะเป็นข้างหนึ่งเป็นศิลปินข้างหนึ่งเป็นวิชาการคุณแม่ชวีวรรณก็พยายามที่จะให้เฮ็ดหลักสูตรเกิดขึ้นมาเรียกว่าหลักสูตรศิลปกรรมพื้นถิ่นนะครับซื้อว่าหลักสูตรหมอลำบ่มีไผเรียนเลยสองปีแรกมีสี่คนอามน้อยโรจนันท์กลุ่มนี้เลยเป็นศิลปกรรมพื้นถิ่นนะครับเรียนสามปี จบปริญญาตรีเพิ่มอีกปีหนึ่งได้ปริญญาโทนี่คือสร้างขึ้นมาแล้วพี่น้องนะครับเนาะอ่าสร้างขึ้นมาแล้ว สร้างขึ้นมาแล้วบัดนี้เป็นกระเช้ารายวิชาคล้ายๆกับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับรายวิชาลำกรรายวิชาลำพื้นเป็นแขนงเลยเด็กน้อยอยากเรียนผู้ใดนะครับส่วนว่าลำกรนะส่งไปหาคุณแม่บุญช่วงนะครับลำเรื่องต่อกรส่งไปหาแม่นกน้อยในเมืองอุดรเนี่ยเสียนะครับเกิดขึ้นมาแล้วสามปีครับพี่น้องได้ปริญญาตรีเพิ่มอีกปีหนึ่งวิจัยสร้างสรรค์ขึ้นมาได้ปริญญาโทเกิดขึ้นแล้วก็ยังพอมาเรียนอีกอยู่นะครับอ่าเลยไปจุดธูปเพื่อกันแหละแม่ลูกไปจุดธูปคือกันมีปูดำอยู่ข้างตึกลูกนะจุดธูปว่าโอ้สาธุหลักสูตรที่ปิดขัดบ่ครบสิบคนนี่หลักสูตรปิดแน่นอนนะครับกูสั่งมาคักปานีนะครับแม่ก็ล่างหลักสูตรให้ปานีอยู่น้ำกันมาเขียนออกมาเขียนทั้งไหนหลักสูตรดีมีมาตรฐานค่าเทอมห้าหมื่นบาทเนี่ยปริญญาโทนะครับอ่าปริญญาตรีสองอ่าเจ็ดพันกว่าบาทก็บ่มาเรียนว่าหมอลำบ่มาเรียนเลยไปจุดธูปเพื่อกันล่ะคุณแม่ ปากเบิงขอเยอะอย่าให้หลักสูตรปิดณขณะนี้นะครับเซี่ยวเหมือนอู่ฮั่นนะครับหนึ่งร้อยสิบคนนะครับมาเรียนที่ราชภัฏอุดรตัวจริงเสียงจริงนะครับสามเดือนมาครั้งสามเดือนมาครั้งเรียนเป็นแบบไม่ได้แลกเปลี่ยนเรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกโดยตรงเลยครับฉะนั้นแล้วศิลปกรรมพื้นถิ่นนะครับเกิดขึ้นแล้วที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับ
สุดยอดครับ
ทูบแล้ว
เวลาชั่วโมงครึ่ง ที่ได้อยู่ร่วมกันมาเนี่ยผม ตื้นตันใจ ปลื้มใจทั้งในฐานะที่เป็นภาคราชการ และเป็นสื่อ ปลื้มใจในฐานะที่เป็นลูกหลานของชาวอีสานที่ได้อยู่ร่วมเวทีกับกับบุคลากรระดับปูชนียบุคคล ในด้าน ศิลปะและวัฒนธรรมของพวกเราชาวไทยครับ กราบขอบพระคุณ ทั้ง ทุกท่านนะครับตั้งแต่คุณแม่ดรราตรีศรีวิไลคุณพ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริมคุณแม่ดรชวีวรรณดำเนินคุณแม่ชวาลา ท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแจ็คนะครับท่านอาจารย์วรศักดิ์และพี่อ้นแคนเขียวครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะวิทยากรผู้ทรงคุณค่าของเราคำว่าหมอลำพื้นบ้านจากมรดกอีสานสู่สากลคำคำนี้ครับ Intangible Cultural Heritage ไม่ไกลความจริงที่เราจะร่วมกันสืบสานมรดกศิลปะภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอีสานสู่สากล ขอจบการเสวนาไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ สวัสดีท่านวิทยากรครับ
กราบขอบคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติท่านบนเวทีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับส่งกำลังใจด้านบนเวทีด้วยเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับต้องกราบขอบคุณนะครับท่านดรพรพิทักษ์แม้นสิริครับผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งกราบขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของการเสวนาที่ทุกฝ่ายต่างมีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการยกระดับหมอลำเพื่อให้โลดแล่นสู่เวทีสากล โดยหมอลำสามารถสร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้อย่างมหาศาล จนกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศไทยค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว อาอายพร้อมด้วยทีมงาน เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสาน ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ